ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็มีเรื่องจากกรณีที่ ChiaCore นะครับได้ทำการเปลี่ยนชื่อจาก ChiaCore ตอนนี้เปลี่ยนเป็น CorePool นะครับสาเหตุเนื่องมาจากถ้าเพื่อนๆได้เข้าไปดูใน Discord นะครับก็จะพบว่าตามกฎเกณฑ์ที่ทาง Chia Team นะครับก็คือทีมผู้พัฒนาตัวเหรียญ Chia นะครับหรือเหรียญ XCH เนี่ยครับได้มีกฎในการตั้งชื่อ pool นะครับว่าห้ามใช้ชื่อคำว่า Chia เป็นคำแรกนะครับ ChiaCore เดิมหรือ CorePool อันใหม่นะครับก็ได้รับฟังความคิดเห็นจาก community แล้วก็ดำเนินการปรับเปลี่ยนชื่อนะครับจากเดิมที่ใช้ชื่อว่า ChiaCore เปลี่ยนมาเป็นชื่อ pool ใหม่ก็คือ CorePool เพราะฉะนั้นตอนนี้เพื่อความไม่สับสนต่อไปนี้จะใช้คำว่า CorePool นะครับซึ่งวันนี้ก็มีการอัปเดตในหลายๆส่วนนะครับในเบื้องต้นเลยก็คือการอัปเดตในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับก็จะมีหัวข้อย่อยๆประมาณ 4 หัวข้อนะครับ 1 ตัวแอปพลิเคชันนะครับจะเปลี่ยนชื่อจาก ChiaCore เป็น CorePool เหมือนกันนะครับ ข้อ 2 ในส่วนของแอปพลิเคชันเนี่ยครับ Developer ของ CorePool นะครับแจ้งไว้ว่าจะสามารถรัน Full Node ได้แม้ว่าเราจะไม่รันตัว Chia Blockchain นะครับก็คือโปรแกรม Chia นั่นแหละ ต่อไปนี้ก็เราอาจจะรันแค่ตัวโปรแกรม CorePool อย่างเดียว ซึ่งถือว่าเป็นการดีนะครับ เพราะว่าจะประหยัดการใช้ทรัพยากรของเครื่องลงไปได้อีกเยอะเลยครับ อีกข้อหนึ่งในส่วนของการอัปเดตโปรแกรมหรือตัวแอปพลิเคชันเนี่ยครับก็คือว่าหากมีการหลุดการเชื่อมต่อเนี่ยนะครับตัว Client นะครับจะพยายามเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์บ่อยขึ้นนะครับแล้วก็ห้วงเวลาการพยายามเนี่ยจะนานขึ้น และมีการแก้ไขบั๊กอีกเล็กๆน้อยๆนะครับ 4 ประเด็นนี้คือกรณีของการอัปเดตแอปพลิเคชันนะครับส่วนการอัปเดตเว็บไซต์ก็คือจะสามารถเซตค่าการจ่ายเงินระหว่าง 0.05 ถึง 3 XCH ได้นะครับซึ่งในส่วนนี้ก็จะไปตั้งได้ในเว็บไซต์เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว estimate reward คือตัวที่ประมาณหรือตัวที่คาดการณ์ว่าแต่ละรอบแต่ละรอบเนี่ยเราจะได้เหรียญเท่าไหร่ ซึ่งเดิมของเก่านะถ้าหากจำนวน plot น้อยๆนะครับอาจจะไม่แจ้งหรือว่าอาจจะมีข้อ error เนี่ยตอนนี้เขาบอกว่าถ้า plot น้อยๆเนี่ยตอนนี้ตัว estimate reward เนี่ยครับเขาจะแสดงหมดต้องลองติดตามดูกันอีกที มาในส่วนที่3นะครับในส่วนการปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับระบบจะเพิ่มความปลอดภัยและการตรวจสอบมากขึ้นนะครับถ้าหากพบว่าผู้ที่เข้ามาร่วม farm ด้วยมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะครับด้วยวิธีการใดๆก็ตาม ตรงนี้ทาง CorePool ก็จะไม่เพิ่มจำนวน plot point ให้นะครับเอาง่ายๆครับถ้าเขาจับได้ว่าเราโกงนะครับตัว plot point เนี่ยก็จะไม่เพิ่มขึ้น คือถ้า plot point ไม่เพิ่มนะครับการตัดจ่ายเงินของแต่ละรอบที่จะมารวมเป็นเงินของเราเนี่ยมันก็จะไม่เพิ่มนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็มีการพัฒนาและก็มีการบอกกล่าวสมาชิกของ pool อยู่สม่ำเสมอ และก็หากมีข้อสงสัยประการใดก็สามารถสอบถามได้ใน Discord กันตลอดเวลานะครับ เป็น pool ที่น่าสนใจมากนะครับสำหรับ CorePool นี่นะครับ ถ้ายังไงเพื่อนๆมีเวลาว่างก็ลองเข้ามาดูใน Discord ของผู้พัฒนา pool กันนะครับ ตัว CorePool เวอร์ชัน1.3 เนี่ยคุณสมบัติมันจะเป็นไปตามที่ทางผู้พัฒนาได้แจ้งไว้ไหม แต่ตรงนี้ผมขอจบการอัปเดตไว้ก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวผมลองอัปเดตโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วได้ผลเป็นยังไงผมจะนำเสนอกับเพื่อนๆอีกทีนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ